คิดว่าในอนาคตเนี่ยในเรื่องของการเป็นจิตอาสาเนี่ย มันจะมีอาชีพไหมในอนาคต
เห็นโอกาสในการช่วยเหลือ เมื่อเราช่วยคนอื่นได้เนี่ย เราจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นกลับมาโดยไม่ต้องคาดหวังเลย เราก็เลยคิดว่าพ่อเราเหนื่อยกว่าเราอีก แต่พ่อเราก็ไม่หมิ่นเงินน้อยอ่ะ ไม่หมิ่นสิ่งที่คนอื่นจะให้ บางคนไม่ให้ด้วยซ้ำ
อยากจะมาทำจิตอาสาอยากสร้างประโยชน์อยากมีประสบการณ์แล้วก็ อยากช่วยเหลือ บางทีจิตอาสาเนี่ยก็โยงมาเกี่ยวกับเรื่อง ผู้ด้อยโอกาสอะไรเงี้ย
เรารู้สึกว่าเราแบบไม่อยากทำแหละ พ่ออยู่ตรงนี้ แม่อยู่ตรงนี้ ทุกคนพร้อมเป็นกำลังใจให้เราในการสู้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Blackboard Podcast ครับ
ครับสวัสดีครับ
เพียงที่จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการเป็นจิตอาสาซึ่งมันเชื่อมโยงไปถึงโอกาสในการทำรายได้ต้องถามก่อนว่าพี่เริ่มทำจิตอาสาได้ยังไง
ครับก็มันเราเป็นนักกิจกรรมเนาะเราคิดว่าเป้าหมายแรกของการทำกิจกรรมของเราก็คือเพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวของเราเอง อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราคิดว่าการที่เราได้ลงมือจิตอาสาเนี่ยคือการลงมือทำกิจกรรมต่างๆ ให้เพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเอง แต่ว่าพอเราได้เริ่มทำเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ช่วงสมัยมัธยมปลาย พอเราเริ่มทำได้สักพักเนี่ยเราเริ่มเห็นโอกาสในการช่วยเหลือ เมื่อเราช่วยคนอื่นได้เนี่ยเราจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นกลับมาโดยไม่ต้องคาดหวังเลย
แล้วตอนที่พี่เอ็มเริ่มเนี่ยพี่คิดไหมว่า ในการหารายได้ระหว่างเรียนคิดไหมครับว่าทำตัวนี้ต้องมีรายได้อะไรเงี้ยในการเป็นจิตอาสา
การเป็นจิตอาสาที่บอกเลยว่าเรามุ่งเน้นแค่การพัฒนาตัวเองผ่านการทำกิจกรรมแค่นี้เอง ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้ในเรื่องของความช่วยเหลือจากคนอื่น จนเราสามารถพึ่งพาตัวเองหรือว่าส่งตัวเองเรียนจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ
เป็นคำตอบที่ดีมากแล้วก็อันนี้ผมอยากถามอันนี้ไม่มีในนี้นะคือว่ามีเหตุการณ์ไหนบ้างที่พี่ทำแล้วแบบประทับใจกับ ใจทำแล้วไปเจอคนนี้อะไรเงี้ยหาโอกาสเจอผู้คนมากมายหลายคนอะไรเงี้ย
เท้าความไปนิดนึงก่อนหน้านี้เคยเรียน
อ่าใช่
ครูก่อนจะมาเรียนที่เนี่ยเคยเรียนครูมา
อืม อืม
เราได้รับโอกาสในเรื่องของการไปช่วยเหลือเด็กเด็กในชุมชนที่ การศึกษาเข้าไม่ถึง เราได้รู้จักผู้ใหญ่ในระดับครูเขตหรืออะไรต่างๆตรงนี้ครับทำให้เราเห็นว่าการช่วยเหลือคนอื่น การทำค่ายเล็กๆของเราเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เราได้รู้จักผู้ใหญ่ในแวดวงการศึกษา เราสามารถคือมันมีคำพูดหนึ่งของ ผู้ใหญ่เขาบอกว่าเห็นความสามารถเราเนี่ยแหละเราสามารถเป็นครูที่ดีได้ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราได้สอบสัมภาษณ์หรือว่าผ่านการสอบภาคกภาคขออย่างเนี้ย ภาคคอเนี่ยเราสบายอยู่แล้ว มันเป็นโอกาสเล็กๆที่ทำให้เราคิดว่านอกจากการที่เราเป็นผู้ให้ที่ดีเนี่ยเราได้ให้ผู้อื่นได้อย่างเต็มที่เนี่ย เรายังได้รับโอกาสในอนาคตสำหรับตัวเองด้วย
พูดถึงจิตอาสาอย่างเงี้ยคือผมไม่รู้ว่ามีอาชีพเกี่ยวกับจิตอาสาหรือเปล่าพี่คิดว่าในอนาคตเนี่ยในเรื่องของการเป็นจิตอาสาเนี่ย มันจะมีอาชีพไหมในอนาคต
การเป็นจิตอาสาอาชีพโดยตรงเนี่ยมันมีไหมมันมีนะครับหลายๆอาชีพเนี่ยเริ่มต้นจากจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นปอเต็กตึงอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก่อนนั้นเนี่ยมันเริ่มแค่การเป็นจิตอาสาในการช่วยเหลือคนแต่ปัจจุบันเนี่ยพวกปอเต็กตึงหรือมูลนิธิต่างๆเนี่ยมันมีรายได้เข้ามาด้วยบางคนเนี่ยเปลี่ยนจากจิตอาสามาเป็นแบบช่วยเหลือแบบ
อ่า
full time จนทำให้เขาเนี่ยมีอาชีพได้ ก็มีครับแต่ว่าไม่ได้เป็นอาชีพที่ชัดเจนขนาดนั้นครับ
อืม แล้วถ้าแบบว่ามีน้องๆคือสมมติว่าสมมติคลิปนี้ on air ไปแล้วถ้ามีน้องๆเนี่ยอยากจะมาทำจิตอาสาอยากสร้างประโยชน์อยากมีประสบการณ์แล้วก็ อยากช่วยเหลือ บางทีจิตอาสาเนี่ยก็โยงมาเกี่ยวกับเรื่องผู้ด้อยโอกาสอะไรเงี้ยเราจะมีวิธีการแบบว่า จะสร้างเหมือนสร้าง Product เนี่ยขึ้นมาไงเพื่อน้องอยากเข้าร่วมอะไรเงี้ย
ส่วนตัวเนี่ยเริ่มมาจากกลุ่มครับ พี่เนี่ยได้มีโอกาสทำงานเป็นกลุ่มรวมกลุ่มกับเพื่อนๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเป้าหมายเดียวกันคือเราอยากทำค่ายเราอยากช่วยเหลือ เราอยากเป็นจิตอาสาในทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้ความรู้เรื่องการช่วยเหลือในสภาวะการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหมือนที่ผ่านมาเรามาอยู่ที่เชียงรายเนี่ยเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วมันเจอปัญหาที่ว่าจิตอาสาเนี่ยเยอะแล้วแต่มันมีเฉพาะกลุ่มที่เป็น บางศาสนาบางชนเผ่าเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสในการช่วยเหลือมันประเด็นปีที่แล้วที่มันเกิดขึ้นคืออาหารที่ถูกต้องตามหลักศาสนา เราก็เลยเอ้ยรวมกลุ่มกันหาความรู้บ้างว่าเอ้ยมันจะมีกลุ่มที่จะมาช่วยตรงเนี้ยได้ไหมเราเป็นคนในพื้นที่อย่างเงี้ยครับเราสามารถรวมตัวกับกลุ่มเพื่อนเพื่อที่จะให้เห็นว่า เรามีกลุ่มเรามีทีมงานที่จะลงมือแต่เราอาจจะขาดในเรื่องของ งบประมาณหรือว่าปัจจัยต่างๆอย่างเงี้ย พอเราได้รวมกลุ่มอย่างเงี้ยครับมันจะ เป็นพลังอย่างหนึ่งที่ให้คนอื่นเห็นแล้วคิดว่ากลุ่มเนี้ยเขามี กำลังคนอ่ะ
อ่า
เขาสามารถที่จะไปทำได้จริงๆอย่างเงี้ยครับก็เป็นการรวมกลุ่มกับเพื่อนๆเราหรือว่าหาคนที่มีความชอบเดียวกันกับเราแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือ ทักษะความรู้ที่เราอยากตรงนี้ครับบางทีจิตอาสาถามว่าจำเป็นจะต้องมีไหมไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับแค่เรามีใจที่อยากจะช่วยเนี่ยแค่นี้ก็โอเคแล้วแต่ถ้าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีหรือว่า จะทำให้มันเป็นออกมาเป็น product เลยจริงๆเนี่ยเราควรจะมีความรู้หรือว่ามีคนที่มีความรู้สักคนหนึ่งมันจะดีมากเลยครับ
พี่คิดว่า มันจะมีสักกี่คนที่ยอมเหมือนอุทิศตัวตนอะไรเงี้ย
ส่วนตัวมองว่าเนี่ยบางคนเนี่ยได้รับโอกาสหมายถึงว่าจากจิตอาสารุ่นของเรานี้ใช่ไหมเราไปทำให้กับน้องเนี่ยเราไปทำเราผูกพันเราอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวเลยบางทีเราแค่ไปช่วยน้องมาใช่ไหมครับแล้วเราเห็นว่าน้องเนี่ยเขามีภาวะความเป็นผู้นำระดับหนึ่งเราก็ปลูกฝังไปให้กับน้องๆ จนบางครั้งเนี่ยพอเราห่างหายจากการทำจิตอาสาเนี่ยมันก็จะมีน้องขึ้นมาโดยอัตโนมัติในการแบบช่วยเหลือและพอเขาเห็น contact เราเนี่ยเขาอาจจะทักเราใหม่ครั้งนึงว่าพี่ ช่วงนี้ผมกำลังทำอันนี้นะผมอยากทำอันเนี้ย พี่ว่างไหมมาแจมกับผมไหมอะไรเงี้ยมันจะเป็นรุ่นสู่รุ่นโดยอัตโนมัติโดยที่เราแบบ
อ๋อมันเหมือน
ไม่รู้ตัวและไม่คาดฝันเลยว่ามันจะมีครับ
กับว่าเหมือน มันจดไว้แล้วมันเขียนไว้แล้วเนาะว่าแบบ
ใช่มันเหมือนกับ
มันมีคนแบบที่อยากจะทำตรงนี้อยู่มันมีนะ
มันมีครับ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องเหมือนไปทางแสงแสงมาแล้วทีนี้พูดถึงเรื่องว่า dark ๆหน่อยกรณีที่อย่างเงี้ยหมายถึงว่า เราไปแล้วเนี่ยเกิดอุบิเหตุแล้วแบบโอ้น้องคนนี้ไม่ โอ้อะไรเนี่ยเราอุตส่าห์มาทำความดีมาช่วยเหลือมีอะไรกลับกลายที่จะโดนกลับมาว่า ทำไม่ดีเลย ทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยทำไมไม่ได้มากกว่านี้ล่ะทำไมที่อื่นถึงเอ้ยดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
แน่นอนครับจากที่เราไปช่วยจิตอาสาหลายๆที่เนี่ยแน่นอนว่าความคาดหวังของเราคือเราก็อยากจะให้หมายถึงว่าสมมติเราเป็นจิตอาสาเรื่องของการช่วยเหลือการแก้ปัญหานี้ใช่ไหมครับเราก็อยากให้เขาเนี่ยผ่านพ้นจากปัญหาตรงนั้นไปบางครั้งเราก็แอบคาดหวังซึ่งมันก็อาจจะสูงไปพอเราได้ลงพื้นที่ได้ทำจริงๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเราไม่สามารถทำจนบรรลุเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้ใช่ไหมมันก็อาจจะมีแบบผิดหวังบ้างแต่เชื่อไหมว่าการที่เรามีเป็นทีมเหมือนที่บอกครับมีเป็นทีมมีเป็นกลุ่มเนี่ยเราจะมานั่งคุยกันว่าข้อผิดพลาดมันอยู่ตรงไหนถ้ามีโอกาสมาช่วยครั้งต่อไปเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาตรงเนี้ยได้ยังไง ส่วนความผิดพลาดตรงนั้นอ่ะเรากลับมาให้กำลังใจพวกเราทุกคนว่าอย่างน้อยเราได้ลงมือทำแล้ว มันดีกว่าที่เราปล่อยผ่านไปเฉยๆ
อ๋อ การเป็นจิตอาสาเนี่ยพี่มองว่าต่างจากการทำงานพิเศษหรือว่าจากทำงานปกติยังไง
โอ้โหบอกเลยว่ามันต่างมันเหมือนที่บอกว่าจิตอาสาเนี่ยจิตอาสาคือใจล้วนๆเลยครับ
อือฮึ
ใจล้วนๆซึ่งเหมือนที่บอกว่าเราก็ไม่ได้แอบคาดหวังเนาะว่าเราจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นกลับคืนมาหรืออะไรเงี้ยครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเหมือนที่บอกว่าแน่นอนว่าคนที่อยากจะทำจิตอาสาเนี่ยเขาอยากจะเห็นคนคนหนึ่งสามารถผ่านพ้นจากปัญหาได้เหมือนถ้ารู้จักกับพี่เนาะเหมือนเราก็จะเห็นว่าพี่คอยให้คำปรึกษาเรื่องทางด้านการเรียนบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อ่า
มันเกิดจากที่ว่าตัวเราเนี่ยเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วเราเนี่ยอยากได้ความช่วยเหลือแต่เราไม่เคยได้ตรงนั้น พอเราผ่านมันไปได้แล้วเนี่ยมันเกิดเป็นบทเรียนสำคัญกับเราเราก็คิดว่าเราอยากจะถ่ายทอดต่อไปได้ เหมือนปัจจุบันเนี่ยเรามีหน้าที่ให้คำปรึกษาน้องๆเพื่อนๆหรือแม้กระทั่งเด็กใหม่อย่างเงี้ยครับหรือใครก็ตามที่เข้ามาถามเราหรือขอคำปรึกษาจากเราเนี่ยเราช่วยจนผู้ใหญ่เขาเห็นเขาก็เลยคิดว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันสามารถต่อยอดเราได้ในการให้คำปรึกษาคนอื่นเนี่ยเราเอาตรงเนี้ยมาเป็นอาชีพของเราไหมเนี่ย ใช่ครับ
ผมเห็น ที่บางทำหลายรอบแล้ว ไปนี่เหมือนไปเที่ยวด้วยเหมือนได้แบบไปเปิดประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างเหมือนออกไปพักผ่อนแป๊บนึงอะไรเงี้ยที่ผมได้สังเกตดูแล้วก็ได้กลับเข้ามาอย่างเงี้ยแล้ว
อ่า อ่า ใช่
พอพูดถึงเรื่องอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ย ไม่มี เวลามากพอ ไม่มีต้นทุนมากพอที่จะไปช่วยเหลือตรงนั้นได้ แต่ใจเนี่ยเราไปแล้วนะแต่ถ้าเราไม่มีล่ะสปอนเซอร์ก็ไม่มีเลยนะ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะนอกจากใจล้วนๆเท่านั้น
ก็เหมือนที่บอกว่าคำว่าจิตอาสาหรือว่าการช่วยเหลือจากปัญหาเนี่ยบางทีมันบางอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเราไปอยู่ณที่ที่เขา ประสบได้เหมือนที่บอกบางทีเราอาจจะรวมกลุ่มกันอาจจะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆในการบอกว่าเออเนี่ยตรงนี้เขาเจอปัญหาตรงนี้ครับแล้วเราก็ขอให้ได้ให้มากที่สุดเหมือนสมมติเรารวมกลุ่มกันขอสปอนเซอร์แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์ส่งมาถึงเรา อย่างน้อยเนี่ยเราสามารถเป็นกระบอกเสียงส่งต่อว่าตรงเนี้ยต้องการความช่วยเหลือนะใครสามารถเข้ามาได้ก็ให้เขาเข้าไปหรือว่าใครที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยเขาอยากจะเข้าไปช่วยตรงเนี้ยมันก็สามารถเข้าไปช่วยได้หรือบางครั้งเนี่ยแค่กำลังใจดีๆครับคำพูดเล็กๆน้อยๆที่เราส่งไปให้เขาเนี่ยมันก็อาจจะเป็น องค์ประกอบเล็กๆทำให้เขาเนี่ยสามารถก้าวข้ามปัญหาตรงนั้นได้ครับ
ถ้าพี่จะให้สรุปสั้นๆสำหรับจิตอาสา บวกรายได้แล้วก็ บวกโอกาส ถ้าสรุปในมุมของพี่สั้นๆนะทุกอย่างมารวมกันเนี่ย พี่จะมองว่ายังไงบ้าง
ครับก็ในส่วนตัวเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าคนอื่นได้มาเหมือนกันหรือเปล่าแต่ส่วนตัวอาจจะคิดว่าคนที่ทำตรงเนี้ยมันมีสิ่งเนี้ยเข้ามาอยู่แล้วการที่เราเป็นจิตอาสาเนี่ยทำให้เราสามารถเปิดประสบการณ์ตัวเองหมายถึงว่าเอาตัวเองไปอยู่ณจุดๆนั้นหรือว่าแก้ไขปัญหาตรงนั้นหรือว่าช่วยคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่เนาะเราก็จะได้มาซึ่งประสบการณ์นะครับแล้วก็ประสบการณ์นี้แหละมันจะเป็นโอกาสในการ ทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองหรือแม้กระทั่งได้พบปะผู้คน ระหว่างองค์กรกับองค์กรอย่างเงี้ยครับเราไปในนามบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้มีองค์กรแต่พอเราไปทำจิตอาสาตรงเนี้ยมันจะมีองค์กรที่เป็นจิตอาสาตรงนี้อยู่แล้วอันนั้นเป็นโอกาสในการที่ทำให้เราได้รู้จักผู้คนเพิ่มขึ้นและสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละมันจะนำพาไปสู่โอกาสในการพัฒนาตัวเองได้มาซึ่ง รายได้หรือว่างานในอนาคตของเราครับเหมือนถ้าเขาเห็นอย่างเงี้ยแล้วเขารู้ว่าเรามีความถนัดทางด้านไหนเนี่ยครับเขาอาจจะส่งเราไปหรือว่าต่อยอดเราไปสู่อาชีพของเราได้เหมือนปัจจุบันเนี่ยเราเป็นผู้พิการด้วยเนาะเราเป็นผู้พิการด้วย เขาเห็นว่าเราเป็นผู้พิการเราเป็นจิตอาสาเขารู้จักเราเขาเห็นความสามารถของเราเขาพยายามผลักดันเราไปสู่การจ้างงานของผู้พิการครับ ทำให้เรามีรายได้ส่งตัวเองเรียนณปัจจุบันเนี่ย
ผมก็ ชอบ mindset ของพี่ มากๆที่ฟังมาเนี่ยแต่ที่ผมก็รู้สึกว่ามันตัน คือการที่เรา จะผ่านในเรื่องราวต่างๆมา มันไม่สบายอย่างที่แบบว่าทุกคนเห็นอะไรเงี้ยเหมือนว่า ที่มี ลูกสาว ลูกชาย
ทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาว
แต่ว่า บางทีที่การเป็นพ่อคนมันต้องเสียสละอะไร บางอย่าง ต่อให้เราจะ
คือ มองในมุมของครอบครัวคือความโชคดีหนึ่งของเราคือเรามีครอบครัวที่เข้าใจ เราคุยกันเราคุยในบริบทที่แบบว่า กรณีที่เจอปัญหาอะไรเนี่ย ครอบครัวคือคำตอบทุกอย่างสำหรับเรา เวลาเราออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยครับเราเสมือนกับ คนโสดทั่วไปเลยที่ไม่ต้องมีภาระที่ต้องดูแลเพราะว่า ในเรื่องของการดูแลให้ความรักอย่างเงี้ยเราจะให้เฉพาะเวลาที่เรากลับบ้าน คือมันอาจจะดูเป็นการที่เอ๊ะเป็นพ่อเห็นแก่ตัวหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยที่เวลาเราออกมาเรียนหรือว่าออกมาทำงานหรือใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเราแทบจะอยู่เหมือนคนโสดทั่วไปเลย แต่ว่าปัญหาตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับครอบครัวเราเลยเพราะเราคุยกันด้วยความเข้าใจทุกครั้งที่เรากลับบ้านไปเราจะกลับเทอมละครั้งเนาะทุกครั้งที่เรากลับบ้านไปเราทำหน้าที่พ่อที่ดีแบบสมบูรณ์แบบเลย เราพาลูกไปเที่ยวพาไปนู่นนี่นั่นเรามีเงินเก็บที่จะสามารถให้ความสุขกับเขาได้ แล้วก็ส่วนเวลาที่เราทำงานปกติอย่างเงี้ยเราก็จะส่งเป็น budget เป็นเงินกลับไปแทน
อืม
ก็ให้ที่บ้านเป็นคนทำหน้าที่ พ่อกับแม่ให้เขาก่อน
แต่ผมเชื่อเรื่องความเป็นผู้นำของ ครอบครัวที่ให้ต่อลูกผมว่าเป็น ทุกครอบครัว ที่ยอมสละทุกอย่างให้กับคนที่เรารักมากที่สุด แล้วอย่างผมเนี่ย ยังไม่รู้หรอกว่ามันอีก หลายๆปี10 ปี20 ปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนพี่มา บอกหนามที่อยู่ข้างหน้าผมเราควรที่จะหลบกับมันยังไง เพราะว่าพี่ผ่านไปเหยียบมาแล้ว
คือเอาจริงๆนะเท้าความมาก่อนว่าจุดเริ่มต้นเล็กๆของการเป็นจิตอาสาเนี่ยส่วนหนึ่งคือการสร้างสังคมให้กับลูกของเราในอนาคตเหมือนสังคมที่พี่เติบโตมาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของยาเสพติดอะไรต่างๆพวกเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราอยากเป็นจิตอาสาในการปราบปรามตรงนี้หรือว่าเอาตรงนี้ออกไปจากชุมชนเราผ่านการทำกิจกรรมการให้โอกาสให้กับคนอื่นแต่พอเราได้ลองตรงนี้ไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าชุมชนที่เราอยู่สังคมที่เราอยู่เหมือนที่พี่บอกว่าก่อนนั้นเนี่ยพี่เคยเรียนครูมาเพราะพี่คิดว่าการศึกษามันจะสามารถปรับตัวเนี้ยไปได้แต่ความจริงๆแล้วเนี่ยเด็กไม่ได้ต้องการการศึกษาขนาดนั้น
อือฮึ
เด็กอยากได้กีฬาอยากเล่นกีฬาอันนี้คือเป็นหนึ่งในเหตุผลที่พี่ต้องมาไกลเพื่อมาเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่ออยากได้ connection ทางด้านเนี้ยในการกลับไปสร้างสังคมที่เด็กๆเขาต้องการเพื่อที่เขาจะได้ห่างไกลจากยาเสพติด
ปัจจุบันพี่เอ็มก็เข้าเลข3แล้ว
อ่าฮะ
<laughs> ซึ่งมันผ่านช่วงเวลาเลข1ผ่านเลข2ผ่านเลข3มาแล้วเนี่ย พี่เคยแบบว่า อยู่ในจุดที่แบบ กู ไม่ไหวแล้ว อยู่ในจุดที่ว่า มีแต่คนขอความช่วยเหลือจากเรา แล้วทีเนี้ยพอเราต้องการความช่วยเหลือบ้าง กับ
ไม่มี
ไม่มีใครที่ให้ คำปรึกษาไม่มีใครคอย มาแชร์ไม่มีใครคอย กระตุ้นให้เรากลับขึ้นมาเป็น พี่เอ็มอีกคน
เยอะครับบ่อยบ่อยด้วยบ่อยมากๆแต่ กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้บอกเลยว่าครั้งแรกก็ไม่ได้สำเร็จเลยเหมือนเวลาเราต้องการความช่วยเหลือเราต้องการ คนคอยให้กำลังใจอย่างเงี้ยครับ เราอยู่ไกลจากครอบครัวเราลืมนึกถึงข้างหลังเราเนี่ยมีครอบครัวเสมอ ช่วงแรกเนี่ยเราก็พยายามหาพยายามรู้สึกว่า สิ่งที่เราทำมาเนี่ย ทำไมเวลาเราอยากได้จากคนอื่นบ้างเนี่ยไม่มี จน ผ่านไปครั้งสองครั้ง มันกลายเป็นความทุกข์กับตัวเองเลยอะแบบ เฮ้ยแล้วเราจะทำไปเพื่ออะไรในเมื่อเวลาที่เราต้องการจริงๆเราไม่ได้ต้องการตลอดเวลาแต่มันจะมีแค่บางครั้งที่เรารู้สึกว่ามันสุดจริงๆอะ เราอยากได้แต่กลับไม่มีเลย มันกลายเป็นความทุกข์ซ้ำๆจนความท้อในใจหมดไฟที่เราจะทำจิตอาสาต่อไปอย่างเงี้ยครับ จนกระทั่งถ้าจำไม่ผิดช่วงเลข2ต้นๆเนี่ย เรารู้สึกว่าเราแบบไม่อยากทำแหละ จิตอาสาให้คำปรึกษาช่วยเหลือต่างๆ
อืมอืม อืม
พอถึงเวลาจุดที่เราแบบอยากได้ตรงเนี้ยเรากลับไม่มีเลยอ่ะมันผ่านมาหลายครั้งจนเรารู้สึกว่า พอแล้วดีกว่าเราเหนื่อยเวลาเราเหนื่อยเนี่ยไม่มีใครมาคอยกอดให้กำลังใจเหมือนที่เราเคยทำกับคนอื่น
อืมอืม
จน พ่อโทรมาพอดีแล้วเราก็พูดกับพ่อว่าเหนื่อย เป็นคำพูดคำเดียวที่เหนื่อยแล้วแบบ น้ำตามันไหลออกมาด้วยว่าเฮ้ย นี่เราอ่อนแอไปแล้วเหรอเนี่ย แล้วพ่อเนี่ยได้ยินเสียงเราสะอึกสะอื้นพ่อก็บอกว่า เหนื่อยก็พักหายเหนื่อยแล้วค่อยกลับไปสู้ใหม่ แล้วเราก็บอกว่า พ่อรู้เหรอว่าลูกเจออะไรบ้างลูกเหนื่อยจากอะไร ท้ายสุดพ่อก็บอกว่า มันไม่มีอะไรที่ทำให้เราเหนื่อยไปมากกว่านี้นอกจากความคาดหวังที่เราคาดหวังมันสูงเกินไป ถ้าไม่ได้ตรงนั้นอ่ะมันจะเหนื่อยมันจะท้อมันจะหยุดทุกอย่างพ่อก็เลยถามว่าบอกพ่อได้ไหมว่าเหนื่อยจากอะไร เราก็พูดไปว่าเนี่ยมันเหนื่อยจากความคาดหวังจริง นั่นแหละแต่มันเป็นความคาดหวังที่มันจำเป็นจริงๆอยากได้อ้อมกอดจากใครสักคนกำลังใจจากใครสักคน พ่อก็เลยพูดขึ้นมาว่า พ่อเป็นจิตอาสามาตั้งแต่เด็กๆทุกวันนี้พ่อมีความรู้เรื่องการนวดแพทย์แผน โบราณหมายถึงว่าปรับกระดูกนู่นนี่นั่นต่างๆปกติถ้านวดแบบนี้เนี่ยเขาจะคิดค่าใช้จ่ายประมาณ400-500เนี่ยแต่ด้วยความเป็นพ่อที่เป็นจิตอาสามาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยพ่อพูดขึ้นมาว่า
อือฮึ
ถ้าพ่อตีราคาตั้งแต่แรกอย่างเงี้ย คนที่ไม่มีเงิน300 บาทแล้วเขากระดูกหักหรือข้อต่อหลุดอะไรเงี้ยเขาจะไปหาใคร พ่อเราเหนื่อยนะแต่เราวันที่เขาเจอมา10เคส20เคสเนี่ยบางเคสเขาได้แค่50 บาทนะ นวดเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ย เราก็เลยคิดว่าพ่อเราเหนื่อยกว่าเราอีก แต่พ่อเราก็ไม่หมิ่นเงินน้อยอ่ะไม่หมิ่นสิ่งที่คนอื่นจะให้ บางคนไม่ให้ด้วยซ้ำแต่พ่อเคยบอกว่าพ่อก็ได้รับเป็นโอกาสหลังจากที่เขากลับไปเนี่ยเขาพร้อมที่จะช่วยพ่อตลอดเวลาเลย เหมือนตอนเนี้ยเราท้อจากการไม่มีกำลังใจใช่ไหมพ่ออยู่ตรงนี้แม่อยู่ตรงนี้ทุกคนพร้อมเป็นกำลังใจให้เราในการสู้
ทุกวันเนี้ยจากคนที่ ไม่เคยพูดกับครอบครัวจากคนที่แบบว่าไม่กล้า ก็จะพูดกับเพื่อนอย่างเดียวแต่ปัจจุบันนี้ก็คือเราเปลี่ยนมาคิดใหม่ ผมเพิ่งได้คิดคือตอนม.ปลายก่อนที่จะมหาลัย เปลี่ยนทุกอย่างเลย แล้วก็หันมาสนใจกับความรู้มากขึ้นพวก knowledge แล้วก็พัฒนาตัวเอง ปัจจุบันผมก็เป็นสตาร์ทอัพอยู่ซึ่ง
ดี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 
ไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันต้องค่อย
<laughs> แต่ผมจะค่อยๆไปผมเชื่อ นั่นแหละก็ประมาณนี้แหละแต่ผมบอกว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เอ็มมากที่มาแชร์ แล้วผมว่า ใน episode หน้าหรือตอนต่อไปผมให้พี่เอ็ม ได้พูดสักที
ๆครอบครัวแรงบันดาลใจหัวข้อนี้
ได้ครั้งหน้าต้องมานะ
น่าสนใจ ได้
แต่วันนี้ขอบคุณ พี่มาก
สวัสดีครับ
ครับครับ ขัด
ก็เหมือนตอนแรกไม่ได้นึกถึงตรงนี้มากหมายถึงว่าเขาอยู่กับเราตลอดจนบางทีมันกลับกลายเป็นความเคยชินแต่มีคำพูดจากน้องคำหนึ่งที่น้องบอกว่าผู้นำของจิตอาสา พ่อก็เลยเข้ามาในหัวเลย
เนี่ย
พ่อคือเป็นจิตอาสาตั้งแต่ไหนแต่ไร
มาแล้ว